เราก็ได้ชาดัดมา3ต้นนะจ๊ะเพื่อนๆเรา สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ วันฝนตกนะ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ ก็เลยจะเอา ชาดัดมาลงเนาะ ชาดัดมาลงรั้ว แบบ อันนู้นเนาะ อันเก่า อันนั้นปีหนึ่ง อันนี้เราชำเพิ่งจะ เอามาลงเนาะ มันก็ยังไม่โต ลงไว้เลยเพราะว่ามัน ฝนละ เดี๋ยวดูราก รากน่าจะ เอ้ย รากเยอะอยู่ รากเยอะอยู่แล้ว ได้อยู่ ก็ นี่ มีตัวช่วย เห็นไหม <laughs> อ่ะ นี่ เราก็ได้ชาดัดมา3ต้นนะจ๊ะเพื่อนๆ เราชำเองปลูกเอง เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ไม่ต้องรีบ ได้กี่ต้นเราก็ปลูกไป ในต้นเก่าๆเนาะ มันมีหน่อออกมาเองด้วยนะเพื่อนๆ นี่ นี่นะ เห็นไหม นี่มันแทงขึ้นมาจากพื้นเองเลยนะ นี่ ต้นใหญ่แล้วด้วย แต่ว่าไอ้แบบเนี้ย เคยขุดเอาไปลงแล้วนะ มันก็ตาย มันไม่ติดง่ายให้นะ อย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนกับว่า รากที่ อุ้ย เห็นปะ มันเหนียว มันเหนียว มันอยู่ในต้นเดียวกันนะ แล้วมันก็แทงขึ้นมาใหม่ เยอะเลยนะเพื่อนๆเนี่ยนะ กอนั้นก็ใช่นะ ทั้งกอเลยนะ แทงขึ้นมาเยอะเลย เนี่ย ขุดออกไปเยอะเลยนะ เพราะว่ามันล้ำแนว ต้นที่เราปลูกออกมามันไม่สวย เราก็ขุดทิ้งไป เนาะ อันนี้ก็ เอามาขุดลง ต้นที่เราชำ โอ้โห อันนี้รากเยอะ รากเยอะมาก มีผู้ช่วยตลอดเลยนะเนี่ย เวลาปลูกต้นไม้เห็นปะ <laughs> น้องเงิน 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 สงสัยไปหมด โอเค วันนี้เราก็มา ปลูกชาดัดที่เรา ชำเองนะ ชำเองปลูกเอง ช่วงนี้ฝนตกชุกๆก็เอามาปลูกกันเลย ก็ ถ้าชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไก่ Happy Home นะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆไม่ต้อง ทำทีเดียวให้มันเสร็จ เรามีอะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่นะ ตรงนี้ยังเป็นพริกอยู่เราก็ เอาพริกไว้เหมือนเดิมนะมันจะได้ช่วยเป็นร่มเงาพึ่งพากันเดี๋ยวพอมันใหญ่แล้วเราค่อยเอาพริกออกไม่เป็นไรเนาะพริกเยอะ มันขึ้นเองอะไรเองเยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมด มีพริกรอบบ้านเลย เนาะ โอเค ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ วันฝนตกนะตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ ก็เลยจะเอา ชาดัดมาลงเนาะ ชาดัดมาลงรั้ว แบบ อันนู้นเนาะอันเก่าอันนั้นปีหนึ่ง อันนี้เราชำเพิ่งจะ เอามาลงเนาะ มันก็ยังไม่โต ลงไว้เลยเพราะว่ามัน ฝนละ เดี๋ยวดูราก รากน่าจะ เอ้ยรากเยอะอยู่ รากเยอะอยู่แล้ว ได้อยู่ ก็ นี่ตัวช่วยเห็นไหม <laughs> อ่ะ นี่ เราก็ได้ชาดัดมา3ต้นนะจ๊ะเพื่อนๆเราชำเองปลูกเอง เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆไม่ต้องรีบได้กี่ต้นเราก็ปลูกไป ในต้นเก่าๆเนาะมันมีหน่อออกมาเองด้วยนะเพื่อนๆนี่ นี่นะ เห็นไหม นี่มันแทงขึ้นมาจากพื้นเองเลยนะ นี่ ต้นใหญ่แล้วด้วยแต่ว่าไอ้แบบเนี้ย เคยขุดเอาไปลงแล้วนะมันก็ตาย มันไม่ติดง่ายให้นะอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนกับว่า รากที่ อุ้ยเห็นปะมันเหนียว มันเหนียวมันอยู่ใน ในต้นเดียวกันนะ แล้วมันก็แทงขึ้นมาใหม่ เยอะเลยนะเพื่อนๆเนี่ยนะ กอนั้นก็ใช่นะ ทั้งกอเลยนะ แทงขึ้นมาเยอะเลย เนี่ย ขุดออกไปเยอะเลยนะ เพราะว่ามันล้ำแนว ต้นที่เราปลูกออกมามันไม่สวย เราก็ขุดทิ้งไป เนาะ อันนี้ก็ เอามาขุดลง ต้นที่เราชำ โอ้โห อันนี้รากเยอะ รากเยอะมาก มีผู้ช่วยตลอดเลยนะเนี่ย เวลาปลูกต้นไม้เห็นปะ <laughs> น้องเงิน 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 สงสัยไปหมด โอเค วันนี้เราก็มา ปลูกชาดัดที่เรา ชำเองนะ ชำเองปลูกเอง ช่วงนี้ฝนตกชุกๆก็เอามาปลูกกันเลย ก็ ถ้าชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไก่ Happy Home นะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆไม่ต้อง ทำทีเดียวให้มันเสร็จ เรามีอะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่นะ ตรงนี้ยังเป็นพริกอยู่เราก็ เอาพริกไว้เหมือนเดิมนะ มันจะได้ช่วยเป็นร่มเงาพึ่งพากัน เดี๋ยวพอมันใหญ่แล้วเราค่อยเอาพริกออก ไม่เป็นไรเนาะ พริกเยอะ มันขึ้นเองอะไรเองเยอะแยะไปหมดเลย เต็มไปหมด มีพริกรอบบ้านเลย เนาะ โอเค ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย